ครับนี่พบกับกาทะเลครับ วันนี้เที่ยวป่าทะเลมาให้จุ่มทะเล กระบี่ครับนี่อยู่ที่ หาดปากคลองครับ ครับบรรยากาศสวยงามมากครับ มาครับท่านผู้ชมครับ จุ่มครับวันนี้ผมพาให้จุ่มหาดปากคลองครับที่จังหวัดกระบี่ครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ นี่ยินเรียมโรมช่วยครับ สวยงามมากครับ จุ่มครับท่านผู้ชมครับ จุ่มเลยครับ นู่นปีปีครับนี่ครับผู้ง่ายหมายเลขก้อนนั้นนะอันนั้นก็ปีปีครับ มันเล่ไม่จัดอะไรครับอันก็ปีปีครับ ก็ปีปีกระบี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไปติดตามชุ่มกันครับนี่เกาะมาครับ มันโป้งก็เหยียบเกาะมา นี่ครับ สวยงามมากครับ ทะเลกระบี่ครับนี่ครับ บรรยากาศก็ อยู่ด้วยครับ นี่ครับ นุ่งเกาะปูครับอันนะครับเนี่ยก็เกาะปู นี่ครับนี่ครับ นี่เรือเอ็นเรือกันครับ กูดอินช่วยมาเลยครับ นี่ครับ <coughs> ช่วยครับทะเลกระบี่ครับ ครับ ไว้จุ่มเตรียมตอนนี้ก่อนนะครับ ครับ ก็ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับ สวัสดีครับ จุ่มเตรียมตอนนี้ก่อนครับ